ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอล ขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดักของพรนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว ชุด ดักไก่ป่านะครับเนาะ เป็นทางลูกค้าสั่งมานะครับเป็นหลักกัมมาไนนะครับ อันนี้1ชุด31หลักนะครับ รายละเอียดงานก็เป็น เชือกหนังถักนะครับ อันนี้ก็ เชือกหนังถัก ลายกระดูกงูนะครับ อันนี้ก็เป็น สีลายพรางนะครับ ต่อไป N PE ถัก8นะครับ นี่นะครับ สนใจสอบถามราคาที่เบอร์ 0839172872 นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ อันนี้ก็จะทำคืนแขนให้พ่อค้านะครับ พ่อค้าสั่งมานะครับก็พี่ถ้าเห็น คลิปผมแล้วก็อดใจรอหน่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่5นะครับ เดือน10ปี63นะครับ ครับผม ของก็ ทำไม่ทันนะครับก็ ตอนนี้ก็ติดงาน 2-3 เจ้านะครับเผื่อท่านใดสนใจก็โทรมาสั่งจองกัน ไว้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น สีใบไม้แห้งนะครับ อันนี้ได้โอนเงินไว้ผมแล้วนะครับ ผมก็ส่งให้พรุ่งนี้ครับวันที่6นะครับเนาะ นี่ครับ ความกว้างของบ่วง 5.5 นิ้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างบอลขึ้นดักนกดักไก่ เมืองอุดรนะครับ ก็รายละเอียดงานก็ไม่แพ้ ช่างอื่นๆนะครับ ตอนนี้ครับก็ได้พัฒนาฝีมือขึ้น มาแล้วนะครับ ก็ ทำรายละเอียดงานเลยนะครับ ก็ จะพยายามทำให้ มัน ติดดีนะครับ เป็นนี้เป็นเชือกหนังถักนะครับ อันนี้สาย PE นะครับ อันนี้ลำโพงมี2ตัวนะครับ ตอนนี้ลำโพงมี2ตัวนะครับก็นกยาง1ตัวนะครับ ชุดพร้อมต่อก็เหลือ1ชุดนะครับ สนใจก็ทักคนเข้ามานะครับ จะเป็นขึ้นหลักก็ได้นะครับ สายเมนไม่ได้เป็นเชือกไนลอนนะครับเป็นเชือกหนังถักนะครับ แต่ว่านี้เป็นหลักกำมะไนนะครับ กันสนิมนะครับเป็นหลักลายพราง นี้เป็นหลัก กำมะไนเหมือนกันนะครับแต่ว่า นี่นะครับ อันนี้เป็นเอ็นดำขึ้นแขนนะครับ เหมือนกันนะครับงานช่างบอลทำคนเดียวนะครับ ดูได้เลยนะครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้ดึกมากแล้วนะครับ ก็ทำงานกลางคืนนะครับ ช่างบอลก็ ขอฝากด้วยนะครับ <coughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างบอลด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับผมช่างบอลก็ ขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ของช่างบอลด้วยนะครับ ที่ ติดตามกันมาตลอดนะครับ ก็วันนี้ช่างบอลก็มารีวิวงานให้ดูนะครับ ก่อนส่งนะครับ รีวิวตอนไหนส่งตอนนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ